ตามมาดูวิถีชาวสวนค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังพรวนดินต้นไม้ค่ะ เมื่อวานนี้ได้ประมาณ20กว่าต้นค่ะ ดูซิว่าวันนี้จะได้อีกสักกี่ต้นนะคะ พรวนแบบสวนะคะ นั่งแบบนี้ค่ะ ต้นมะม่วงค่ะ ตอนนี้ยังไม่โต ถ้าโตกว่านี้แล้วก็คงจะไม่ต้องพรวนนะคะ คือสวนนี้มี หลายพันค่ะ มีน้ำดอกไม้เขียวเสวย แล้วก็ มหาชนกค่ะ ที่ผ่านมาติด โควิดไม่ค่อยได้มานะคะ แต่ต่อไปนี้คงจะ มาได้บ่อยขึ้นค่ะ ดูซิว่าต้นสุดท้ายมันจะได้สักกี่ต้นนะคะวันนี้ หมดแรงหมดแรง เพิ่งได้3ต้นค่ะ ทำไงได้นะหาจ้างก็ยากด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ คนที่เคยจ้างก็ไปสวรรค์แล้ว2คนผู้หญิงทั้งคู่เลยค่ะ ก็เลยอ่ะ ทำเองก็แล้วกัน เนี่ยอันนี้ก็ซื้อไว้นานแล้วค่ะหลายปีแล้ว จอบพรวนดินค่ะ ขอพักสักครู่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะนับให้ฟังนะคะว่าวันนี้ได้กี่ต้น1 2 3 4 5 6 7ต้นกล้วยนะคะ เก็บละ อันนี้นับไปยังไง1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8มะนาว9มะยงชิด10มะนาว11มะม่วง12ส้มโอ13มะนาว14มะยงชิด15มะม่วง16มะม่วง17มะม่วง18 19มะม่วง20มะม่วง โอ้วันนี้เก่ง21มะม่วง22ขนุน23มะม่วง อันนี้มีลูกด้วย เดี๋ยวต้องไปเด็ด แก่แล้วด้วยบางลูก22
มีอ้อยดำต้มทำยาได้นะคะ
23ส้มเขียวหวาน24มะม่วงเห็นไหมคะ25มะม่วง26มะม่วง27มะม่วง 28มะม่วงเนี่ยต้นนี้ก็มีลูกแล้วค่ะ28แล้วนะคะเก่งมากเลย29มะม่วง29ค่ะ30มะม่วงต้นใหญ่แล้วว่าจะไม่พรวนดิน เอาสักหน่อยนะคะ ได้หญ้าพรวนดินสักหน่อย30มะม่วง31มะม่วงต้นใหญ่32 33 34ค่ะ อ้าวสุดท้ายค่ะ35กำลังทำนะคะ เก่งมากเลยตั้ง35ต้นค่ะพรวนดินวันนี้ อ้าว คิดว่ามะพร้าวยังไม่แก่แก่แล้วเหรอเนี่ยลูกเล็กนิดเดียว มะพร้าวน้ำหอมนะคะ คงจะเป็นพี่ต้อยตัด เห็นรถจอดอยู่ พรุ่งนี้เราต้องผ่าแล้วสิเนี่ย โอเคค่ะ
เห็นมะพร้าวแล้วคิดถึงคนทางไกลที่อยู่อเมริกานะคะพี่ชาย กลับกรุงเทพนี่ก็จะไปฝากพี่ชายที่อยู่ เดอะมอลล์แถวแถวเดอะมอลล์งามวงวานนะคะแต่บอกว่า ต้องพาให้กินได้เลยนะ เอามาแล้วเอาเข้าปากได้เลยนะว่างั้นค่ะ
อ้าวแก่แล้วเหรอคะพี่ต้อย มะพร้าวแก่แล้วเหรอคะ
แก่แล้วครับ
โอ้หนูนึกว่ายังไม่แก่ แล้วทำอะไรกันคะน่ะ
ที่อ่อนก็มี
คะ
ที่อ่อนก็มี
โอ้ อ๋อเปลี่ยนใหม่เหรอคะ
ท่อมันน้ำรั่วครับ
อ๋อน้ำรั่ว โอ้โหเก่งมากเลยทำเอง โอ้ย ต้นนี้ข้างหน้ายังไม่พรวนดิน นี่ต้นชบา ชบาอะไรคะสีแปลกจัง
นะฮะ
ชบาเนี่ยค่ะ
ว่าด่างครับ
ชบาด่างแต่เพิ่งเคยเห็นนะสีนี้
พันรถ
ไปพรวนดินได้35ต้นวันนี้ เก่งไหมคะ <laughs> เมื่อวานได้20หรือ20กว่าไม่รู้ วันนี้ตั้ง35ไปนับดูแล้ว <laughs> เอาจอบเล็กพรวน ค่ะ ปวดหลังก็นั่งพรวนเลย นั่งกับพื้นเลย ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ยังไม่ได้ไปหาพี่นิดเลยตั้งแต่มา แต่ว่าเจอวันที่มานะฝนตกด้วย วันนี้ฝนตกอีกเนาะค่อยชั่ว เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก วันนี้ตกค่ะ คะ
ไม่ตกตกจากในบ้านเราเนี่ย
อ๋อเหรอคะอ๋อดีจังเลยเทวดาช่วยเรา กระท้อนร่วงเน่าหมดเลย เดี๋ยวจะพาออกไปชมนอกสวนนะคะ เดินไปข้างหน้าประตูนี่ต้นสาระค่ะ เดิมจะเป็นคุ้มนกแลนะคะตรงนี้ เจ้าของคืออาจารย์สมเกียรตินะคะ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเปลี่ยนมือแล้วนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะคะไม่ได้เป็นคุ้มนกแลเหมือนเดิมแล้วนะคะ ลูกสาระดกมากเลยค่ะ สาระสีเหลืองค่ะ ดกจริงๆเห็นไหมคะ นี่บ้านทรงไทยที่อยู่บนเนินค่ะยังไม่เคยเจอเจ้าของเลยค่ะ ยังไม่เคยมาทำความรู้จัก แต่บ้านหลังนี้เคยเข้าไปคุยแล้วค่ะ เห็นบอกว่าสร้างไว้ให้ลูกชายทำงานอยู่ม.แม่โจ้ว่างั้นค่ะ เป็นหนุ่มโสด ก็คุยกับพ่อแม่เขาว่าเดี๋ยวจะหาลูกสะใภ้ให้นะว่างั้น มีที่ตั้ง20ไร่ว่างั้นค่ะ นี่ มองจากเนินสูงสุดนะคะ ลงไป ทางบ้านสวนมณีวรรณนะคะ สูงมากค่ะ ช่วงนี้เงียบเชียบไม่มีคนค่ะ ว่าไปแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เงียบๆ สวยค่ะ มองไปข้างหน้าเห็นไหมคะ หลังคาสีเขียวบ้านสวนของตัวเองนะคะ เช้าๆน่าจะเดินมาเดินออกกำลังกายได้ดีมากค่ะตรงนี้ ที่ข้างๆเขายังทำนากันอยู่ค่ะ กลับเข้ามาในสวนแล้วค่ะ นี่ต้นมะขามเทศด่าง เจ้าของสวนภูมิใจ นำเสนอมากนะคะตรงนี้ ตัดแต่งอยู่เรื่อยเลยค่ะ นี่ศาลเจ้าที่ค่ะ หิวก็แวะมาค่ะ ขึ้นบ้านต่างคนต่างกิน เตรียมไว้ให้แล้วนะคะกับข้าว กระติกน้ำร้อนไว้ชงกาแฟค่ะ นี่ห้องเก็บของอยู่ชั้นล่างค่ะ นี่ห้องเก็บเครื่องมือทำสวนค่ะ ตรงนี้ เตรียมไว้เป็นห้องครัวชั้นล่างค่ะ แต่ว่าไม่ มากันสองคนก็ไม่ค่อยได้ทำตรงนี้ทำแต่ข้างบนค่ะ ข้างบนจะทำเตาไฟฟ้าแล้วก็ไมโครเวฟนะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ นี่ด้านหน้าค่ะ เดินชมต้นไม้แล้วก็สดชื่นดีค่ะหน้าฝน นี่ฝนตกทุกวันเลยค่ะ แต่ก็ตกไม่มากนะคะ ช่วงนี้ผันตัวเองมาเป็นชาวสวนค่ะ อาบน้ำคนละห้องไม่ต้องแย่งกันค่ะ สบายมากเลยค่ะ มาอยู่บ้านสวน เวลาทำงานคนหนึ่งก็อยู่หน้าสวน คนหนึ่งก็อยู่หลังสวน แต่ถ้า วันไหนที่เห็นทำงานด้วยกันก็แสดงว่านั่นคือสร้างภาพค่ะ ใครอยากทำอะไรก็ทำ ใครอยากจะกินเมื่อไหร่ก็กิน ชีวิตอิสระค่ะมาอยู่นี่ นี่เสื้อผ้าสำหรับชาวสวนค่ะ มีเต็มตู้เลยค่ะ นี่เตรียมกลับไปซักที่บ้านดอนเมืองค่ะ ชาวสวนหมดแรงค่ะ นี่เขาเรียกว่าชีวิตลิขิตเอง อยากเป็นชาวสวนก็มาเป็น อยากกลับไปทำงานก็กลับไป ขอให้ใจมีความสุขนะคะ ทำงานเสร็จได้แผลมาทุกวันเลยค่ะ
ก็แล้วกัน หลังจากนี้จะห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่กระทำการอะไรเกี่ยวกับศพอีกเลย อันนี้คือเจ้าหน้าที่ก็คือรปภ
ทำงานเสร็จแล้วก็อาบน้ำมานั่งชมวิวตรงนี้ค่ะ ระเบียงหลังบ้านนะคะ ตรงนี้
ที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ไม่ได้ละเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจะไม่ดำเนินการอะไรเกี่ยวกับศพ
นี่ห้องนอนที่พัทยาค่ะ ห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายค่ะ แล้วก็โต๊ะทำงานปล่อยให้ว่างไว้ก่อนค่ะช่วงนี้